สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ iGame Channel จัดอันดับวันนี้ขอเสนอบ้านนักเตะที่แพงสุดขีด อันดับที่ สิบ ริคาโด กากา มีบ้านราคาถึง สาม ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ เก้าสิบเจ็ด ล้านบาท playmaker วัย สามสิบสอง ปี ปัจจุบันอยู่กับออร์แลนโดซิตี้ในเมเจอร์ลีกของสหรัฐอเมริกา อันดับที่ เก้า อันเดรส อิเนสตา มีบ้านราคาแพงถึง สี่จุดหก ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทเลยทีเดียวเชียว กองกลางบาร์เซโลนาสร้างในปี สองพันห้า มี ห้า ห้องนอนและสระว่ายน้ำมีชื่อสลักไว้บนกำแพงบ้านอีกด้วย อันดับที่ แปด ลีโอเนล เมสซี่ มีบ้านราคา ห้า ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านบาทเลยทีเดียวเชียว เป็นบ้านหรูของดาวดังบาร์ซ่า มีทั้งห้องภาพยนตร์ ห้องสปา และยังมีสนามฟุตบอลอินดอร์อีกด้วย อันดับที่ เจ็ด มาริโอ บาโลเตลลี่ มีบ้านราคาถึง ห้า ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านบาทเลยทีเดียว กองหน้าทีมลิเวอร์พูลนิยมของหรูหราอยู่แล้ว บ้านหลังนี้มีสระว่ายน้ำในตัวบ้านด้วยเลยทีเดียวอันดับที่ หก คริสเตียโน โรนัลโด มีบ้านราคาแพงถึง หก ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว หรือราวๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท เป็นบ้านของดาวดังของเรอัลมาดริดในเชเชียแมนเชสเตอร์ ซื้อไว้ในปี สองพันหก มากกว่า หก ล้านเหรียญเลยทีเดียว ก่อนจะประกาศขายในปีที่แล้ว อันดับที่ ห้า แฟรงค์ แลมพาร์ด มีบ้านราคาถึง เจ็ด ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทเลยทีเดียวเชียว คฤหาสน์ของนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ มีเนื้อที่ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ตารางฟุต มี เก้า ห้องนอน สิบสอง ห้องน้ำ และยังมีสระว่ายน้ำส่วนตัวสุดหรูอีกด้วยอันดับที่ สี่ จอห์น เทอร์รี่ มีบ้านราคา เจ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ สองร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทเลยทีเดียว บ้านของกองหลังเชลซี มีโรงหนังขนาด สามสิบสี่ ที่นั่ง และที่เด็ดคือยังมีอควาเรียมใต้ดินอีกด้วย อันดับที่ สาม ดิดิเย่ ด็อกบา มีบ้านราคาแพงถึง สิบสี่จุดห้า ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ สี่ร้อยหกสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวเชียว สถานที่พักพิงของศูนย์หน้าเชลซี มีเนื้อที่ แปดพันหกร้อย ตารางฟุต สร้างเมื่อปี สองพันหก เป็นแมนชั่นใหญ่ขนาดห้องนอนสุดหรู นับว่าเป็นบ้านที่ดูดีเลยทีเดียวเชียว อันดับที่ สอง ได้แก่เวรูนี่ มีบ้านราคาถึง สิบเจ็ดจุดแปดสาม ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทเลยทีเดียว ของหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มีบ้านตั้งอยู่ที่เชเชีย ไม่ไกลจากบ้านของโรบิน วานเพอร์ซี่ อันดับที่ หนึ่ง เดวิด แบ็คแฮม มีบ้านราคาแพงถึง ยี่สิบ ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวเชียว หรือราวๆ หกร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท อดีตแข้งทองดาวดังแม้ว่าจะแขวนสตั๊ดไปแล้ว แต่ก็ยังเป็นขวัญใจมหาชนอยู่เสมอ มีแมนชั่นสไตล์จอร์เจียของแบ็คแฮม หรือที่เรียกว่าแบ็คกิงแฮมพาเลซอยู่ในลอนดอน สร้างไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ภายหลังในการแต่งงาน เป็นบ้านที่ดูไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ในมือของท่านแล้ว